ภาษาวิทย์วันละคำ วันนี้เสนอคำว่า Nucleus Nucleus ถูกค้นพบโดยโรเบิร์ตบราวน์ นักพฤกษศาสตร์ชาวอังกฤษเมื่อปีค.ศ. 1831 มีลักษณะเป็นก้อนทึบแสงอยู่บริเวณกลางๆหรือค่อนไปข้างใดข้างหนึ่งของเซลล์ เซลล์โดยทั่วไปจะมี1 Nucleus Nucleus เป็นศูนย์กลางควบคุมการทำงานของเซลล์โดยทำงานร่วมกับไซโทพลาซึม และมีความสำคัญต่อกระบวนการแบ่งเซลล์และการสืบพันธุ์ Nucleus เป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรมเรียกว่า DNA DNA จะรวมตัวกับโปรตีนเกิดเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าโครมาทิน ขณะแบ่งเซลล์จะเห็นโครมาทินมีลักษณะเป็นแท่งเราเรียกโครมาทินที่เป็นแท่งนี้ว่าโครโมโซม ถ้าเราย้อมสี Nucleus บางบริเวณของ Nucleus จะติดสีย้อมเข้มกว่าบริเวณอื่นๆ เรียกบริเวณนี้ว่านิวคลีโอลัส นิวคลีโอลัสเป็นแหล่งสังเคราะห์สารที่เป็นองค์ประกอบของไรโบโซมค่ะ